แล้ว ถ้าใครไม่อยู่อ่าต้องปรับไปเลย เอาเป็นสุแพทเหรอเอาหมายเลขสองเอาหมายเลขสองอาจจะมีการชื่อผิดด้วยอะไรโอเคโอเค ต่อไปครับหมายเลขสามครับ ลืมใส่ชื่อนะ โอเค ลืมจริงเลยนะครับ ต่อไปครับหมายเลขสี่น้องฟ้าครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ดน้องเก๋ฮะ ต่อไปหมายเลขแปดน้องเกรซ ต่อไปหมายเลขเก้าน้องจิ๊กซอว์ ต่อไปหมายเลขสิบน้องขนมเค้ก ต่อไปหมายเลขสิบสองน้องเบนซ์ ต่อไปหมายเลขสิบสามน้องน้ำตาล หมายเลขสิบน้องขนมเค้กนะครับสิบสองน้องเบนซ์ สิบสามน้องน้ำตาลนะหมายเลขสิบสี่น้องเนสครับ หมายเลขสิบห้าน้องเมย์ หมายเลขสิบหกน้องแองจี้ หมายเลขสิบแปดน้องไลลา น้องเบอร์สองติดโค้งมานี่เลยครับเออตรงนี้เลยครับยกมุมเลยครับ น้องที่เหลือเบียดเบียดเข้าไปนะครับเอียงไหล่ซ้อนไปเลยครับ หมายเลขสิบเก้าน้องกิ่ง หมายเลขยี่สิบน้องบี เอาป้ายติดหน้าอกไว้นะครับให้กรรมการเห็นชัดเจนครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดน้องแพทครับ ยี่สิบเอ็ดขึ้นมายังครับผมน้องไปเริ่มจากหน้าใหม่จากตรงนู้นเลย หมายเลขยี่สิบสองน้องแพร ยี่สิบสองอยู่ไหมครับ โอเค ต่อไปหมายเลขยี่สิบสามเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับเลขยี่สิบสี่ฮะน้องโอปอ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้าน้องกิฟ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดน้องโบ ต่อไปหมายเลขยี่สิบแปดน้องมิ้น เบอร์อะไรครับ ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะต่อไปหมายเลขยี่สิบเก้าน้องใบแก้ว ต่อไปหมายเลขสามสิบน้องแอม ต่อไปหมายเลขสามสิบเอ็ดน้องกุ๊กกิ๊ก หมายเลขสามสิบเอ็ดด้วยครับแล้วก็หน้าบัตรสามสิบสองด้วยครับ ต่อไปหมายเลขสามสิบสามน้องมิ้ว แถวหลังจะเถิบลงไปหน่อยครับแล้วเดี๋ยวยังมีอีกแถวนึงแล้วก็ตามไปนะครับ สามสองมาแล้วนะครับสามสามมาแล้วนะสามสิบสี่ตามมาติดๆครับน้องกิ๊กครับ สามสิบสี่ไหมสิบสี่โอเคครับไม่ยอมน้อยหน้าสามสิบห้าก็ตามมาด้วยนะครับน้องสเตฟานี น้องสเตฟานีเบอร์สามสิบห้าครับ อยู่ไหมครับ โอเค เชิญเลยครับ ต่อไปนะครับเบอร์สามสิบหกน้องมุนินครับ ด้านหน้าเลยครับ สามสิบหกครับน้องมุนิน ต่อไปสามสิบแปดครับน้องสโน ต่อไป สามสิบเก้าน้องพัด สามสิบเก้าครับสามสิบเก้า โอเค ต่อไปหมายเลขสี่สิบน้องฟิล์ม สี่สิบครับสี่สิบน้องฟิล์ม มาแล้วครับ ต่อไปหมายเลขสี่สิบสามน้องก๋อมแก๋มครับ ต่อไปหมายเลขสี่สิบสี่น้องการ์ตูน และหมายเลขสุดท้ายครับเบอร์สี่สิบหกน้องเรนนี่ครับ นะครับอันนี้ก็คือผู้เข้ารอบฝ่ายหญิงซึ่งเดี๋ยวเราจะคัดจากตรงนี้ให้เหลือสิบห้าคนแล้วก็สำรองอีกสามคนนะครับซึ่งเป็นหน้าที่หนักหน่วงของกรรมการเลยครับเพราะผู้หญิงนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยบอกตรงว่าตัดสินใจกันลำบากมากกรรมการเกือบตบตีกันในห้องเมื่อกี้นะครับ จิกขวนกันนะ ถึงเงินผมมันสุดฤทธิ์ ให้ช่างภาพถ่ายรูปก่อนนะครับแถวแถวหน้า